เพื่อนแท้นางเอกคนนี้เคียงข้างพิ้งกี้หลังผันตัวเป็นแม่ค้า ผันตัวเป็นแม่ค้าแบบเต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาว พิ้งกี้ สาวิกา ที่ในตอนนี้เธอนั้นได้ผันตัวมาเป็นแม่ค้าสาว ขายปลาหมึกทอดที่ได้รับการตอบรับจากแฟนๆ ได้เป็นอย่างดี มีฐานลูกค้าเป็นจำนวนมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยล่าสุดทางด้านพิ้งกี้ สาวิกานั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพโปรโมทร้านขายปลาหมึกทอด และทางด้านนางเอกสาวชื่อดังเบนซ์ ปุณยาพรนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าไปอุดหนุนนะ ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเพื่อนแท้และคอยเคียงข้างพิ้งกี้อยู่เสมอเลยล่ะค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวบางแสนเนี่ยก็อย่าลืมแวะอุดหนุนพิ้งกี้ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ